สวัสดีครับทำอะไรครับเด็กๆเด็กๆทำอะไรเนี่ย
หยอดเหรียญครับจะหยอดให้หมดเลย
หยอดให้หมดเลยน้องชื่ออะไรครับเสื้อเขียว
น้องไนตี้
น้องไนตี้น้องเนตั้นน้องอะไรครับน้องเนย หยอดได้เยอะยัง
คิดว่างูยังไม่ได้ถ่าย
เดี๋ยวรอให้งูมาถึงบ้องงูมาถึงก่อนนะครับ
มาถึงแล้ว
อีก2 วัน
งูของแท้
ที่ป๊าซื้อให้
ของอันนั้นของปลอมเหรอ
ไม่ของแท้เหมือนกันครับ
ของแท้จะหางสั้นแล้วก็หางยาว
มีเหรียญอะไรบ้างครับ
เหรียญบาทกับเหรียญสอง
มีเหรียญบาทกับเหรียญ2 บาท
ขึ้น
หยอดเสร็จแล้วเรียกด้วยนะเดี๋ยวป๊ามายกไปเก็บให้นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับน้องเนย
บาย
บ๊ายบาย
กดติดตามด้วยนะ
กดติดตามด้วยนะ
กดคลิปไลค์ด้วย
กดคลิปไลค์ด้วยโอเค
กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจ